ผลการจับสลากแบ่งกลุ่มของนักแบดมินตันไทยในโอลิมปิกเกมปารีส 2024 ซึ่งจะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 27 กรกฎาคม ถึงวันที่ 5 สิงหาคม 2567 โดยนักแบดมินตันไทยที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมโอลิมปิกครั้งนี้มีครบทั้ง 5 ประเภทประกอบด้วย ประเภทชายเดี่ยว วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ มืออันดับ 8 ของโลกและแชมป์โลกคนล่าสุด ประเภทหญิงเดี่ยว เมศุภนิดาเกตุทอง มืออันดับ 16 ของโลก และเมรัชนกอินทนนท์ มืออันดับ 21 ของโลกและแชมป์โลกปี 2013 ประเภทชายคู่ เอ็ม สุภัคจอมเกาะ จับคู่กับ สกาย กิตินุพงษ์เกตเรน คู่อันดับ 24 ของโลก ประเภทหญิงคู่ กิฟจงกลพรรณ กิติธรากุล จับคู่กับ วิว รวินดาประจงใจ คู่อันดับ 10 ของโลก และประเภทคู่ผสม บาส เดชาพล พัววรานุเคราะห์ จับคู่กับ ปอป้อ ทรัพย์สิรี แต้รัตนชัย คู่อันดับ 6 ของโลกและคู่แชมป์โลกปี 2021 โดยผลการจับสลากได้ออกมาดังนี้ ประเภทชายเดี่ยว วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ มืออันดับ 8 ของโลกและแชมป์โลกคนล่าสุด ได้อยู่ในกลุ่ม 4 ร่วมกับ คาเลโคโจเนน มืออันดับ 61 ของโลกจากสาธารณรัฐฟินแลนด์ และจอร์เจส จูเลียน พอ มืออันดับ 109 ของโลกจากสาธารณรัฐมอริเชียส ประเภทหญิงเดี่ยว เมศุภนิดาเกตุทอง มืออันดับ 16 ของโลก ได้อยู่ในกลุ่ม D ร่วมกับ จูเลนา เวียนาวิเอรา มืออันดับ 50 ของโลกจากสาธารณรัฐบราซิล และลอซินยานแฮปปี้ มืออันดับ 47 ของโลกจากเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนกอินทนนท์ มืออันดับ 21 ของโลกและแชมป์โลกปี 2013 ได้อยู่ในกลุ่ม E ร่วมกับ ไทจือหญิง มืออันดับ 3 ของโลกจากสาธารณรัฐจีนไทเป และลีแอนทัน มืออันดับ 57 ของโลกจากราชอาณาจักรเบลเยียม ประเภทหญิงคู่ กิฟจงกลพรรณ กิติธรากุล จับคู่กับ วิว รวินดาประจงใจ คู่อันดับ 10 ของโลก ได้อยู่ในกลุ่มดีร่วมกับ เบคฮานา จับคู่กับ อีโซฮี คู่อันดับ 2 ของโลกจากสาธารณรัฐเกาหลี ซาร่าทิเกเซน จับคู่กับ ไมเคิลฟลูเอกาโซเรนเซน คู่อันดับ 25 ของโลกจากราชอาณาจักรเดนมาร์ก และมาโกดลัมแบร์ จับคู่กับ อานท่าน คู่อันดับ 17 ของโลกจากสาธารณรัฐฝรั่งเศสเจ้าภาพ และประเภทคู่ผสม บาส เดชาพล พัววรานุเคราะห์ จับคู่กับ ปอป้อ ทรัพย์สิรี แต้รัตนชัย คู่อันดับ 6 ของโลกและคู่แชมป์โลกปี 2021 ได้อยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับ ซอซึงแจ จับคู่กับ แชยูจอง คู่อันดับ 3 ของโลกและคู่แชมป์โลกล่าสุดจากสาธารณรัฐเกาหลี โคเซล่าแมมเมรี จับคู่กับ ทานิน่าวิโอเลตแมมเมรี คู่อันดับ 48 ของโลกจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรีย และโรบินเทเบลลิง จับคู่กับ เซเลนาเพียก คู่อันดับ 19 ของโลกจากราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ ส่วนประเภทชายคู่จะเลื่อนการจับสลากแบ่งกลุ่มออกไปอย่างไม่มีกำหนด โดยเกิดความผิดพลาดในขั้นตอนการคำนวณคะแนนในประเด็นของคู่ฝรั่งเศสเจ้าภาพ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเราในทุกช่องทาง ขอบคุณที่รับชมครับ